Amazon River นะครับแม่น้ำอเมซอนนั่นเองนะครับ <coughs> เอาละต่อไป He used ตอนนี้เรากำลังพูดถึงข้อสอบ ที่จะมีทั้งประเภทง่ายและประเภทยากนะครับ as a bait B A I T bait เขาใช้ ใช่ไหม ปลาเป็นเหยื่อ อะไรไปตกปลาแต่ใช้ปลาเป็นเหยื่อใช่ไหมก็คือปลาเป็นๆเนี่ยปลาเป็นๆไปตกปลาที่ใหญ่กว่านั่นเอง หนึ่ง alive ข้อที่สอง life ข้อที่สาม lives ข้อที่สี่ living เอาละ เมื่อเข้าสู่ข้อสอบข้อนี้นะครับ เมื่อเข้าสู่ข้อสอบข้อนี้ ไม่เป็นข้อสุดท้ายแล้วอะเพราะว่าเวลาไม่พอพี่มนตรีก็เลยต้อง sample เรื่องการ เฉลยมาให้คุณฟังก่อนแต่ถ้าเรื่องการสอนเป็นระบบปึ้งปึ้งปึ้งเป็นจังหวะให้คุณเข้าใจทีละ step ง่ายมากๆพี่มนตรีจะทำจากยากให้เป็นง่ายนะครับแล้วก็ทำจากง่ายให้ง่ายยิ่งขึ้นคุณจะได้เกรดดีๆนะเอา A ไปเลยนะครับใครที่อ่านแค่ A ถึง Z ออกก็เอา P ไปนะเอาผ่านไปผ่านเอาแค่เกรด B เกรด C ก็โอเคแต่คนที่พื้นฐานมาแล้วค่อนข้างดีก็เอาเกรด A ไปเลยนะครับ แต่ไม่แน่นะไม่มีอะไรแน่นอนบางคนที่พื้นฐานมาไม่มีเลยมาได้ G กับพี่มนตรีก็มีเยอะแยะไปนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนสมองดีนะแต่เพียงแต่ไม่ค่อยได้ใช้มันนะอ้าวดูตัวนี้ ขอบอกนิดนึงว่า มีอยู่สองตัว ในข้อสอบที่ต้องคำนึงคือคำว่า alive กับ living ใช้เทคนิคดังนี้เทคนิคดังนี้เลยเทคนิคง่ายๆ living จำไว้บวกคำนามได้ บวกคำนามตามด้วยนาม ส่วน alive สองตัวนี้ก็มีชีวิตทั้งคู่แหละ ไม่มีนามตามหลัง ไม่มีนามมีนามไม่ได้ไม่มีนามตามหลัง alive เนี่ยไม่มีนามตามหลัง และ alive เนี่ยนิยมวางไว้หลัง is am are วางไว้หลัง is am are เพื่อจบประโยคเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคุณมาดูในข้อนี้ข้อนี้หลังช่องว่างมีคำว่า fish fish แปลว่าปลาถูกไหมปลาเป็นคำนามอยู่แล้ว เมื่อปลาเป็นคำนามปุ๊บนะครับตัวนี้ไม่ต้องสนใจเลยไม่มีเราไม่ได้เรียนเราเรียนแค่คำว่า alive กับ living เพราะฉะนั้น นำหน้าคำนามได้ตอบ living นะครับ เอาละ มันมีอะไรอีกตั้งเยอะที่พี่มนตรีมันไม่สามารถนำมาเสนอให้น้องได้ซึ่งเราจะได้ความรู้ดีๆจากพี่มนตรี ทั้งความรู้ที่ดีจนไปถึงการเรียนรู้อะไรอีกหลายหลายอย่างนะครับ คุณต้องมาติวกับพี่มนตรีนะครับและไม่ต้องรีบกังวลมากแต่ถ้าใครจะมาจองก่อนก็ไม่เป็นไรที่ซอยราม 41/1 นะครับสถาบันติว A-CENTER นะครับ A-CENTER นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาติวเนี่ยก็มาได้เลยในภาคเร่งรัดนะครับ1เดือนก่อนสอบนะครับ เอ๊ะแล้วทำไมเดือนนี้พี่มนตรีไม่ติวก่อนนะคะพอดีพี่มนตรีติดธุระต้องเดินสายไปติวตามโรงเรียนต่างๆไม่ว่าเตรียมอุดมก็ดีเตรียมอุดมพัฒนาการ และอะไรอีกนะเตรียมอุดมสุวินทวงศ์ โรงเรียน มัธยมนะครับอีกหลายๆที่นะครับก็เลยจำเป็นนะครับแต่ก็ยังโชคดีที่เราได้เจอด้วยกันนะครับ เชื่อพี่มนตรีนะคนจะเก่งได้ต้องได้คนเก่งติว คนจะเยี่ยมทางภาษาได้ต้องเอาคนที่มีประสบการณ์ยอดเยี่ยมระดับประเทศของพี่มนตรีเนี่ยไปติวนะครับ แล้วก็ขอพูดอีกนิดเดียวนะนิดเดียว แหมลืมเลยจะพูดอะไรเชียวนะ อ่ะ ก็พูดอย่างเดียวว่า ขอให้เตรียมความพร้อม นะ ไม่ต้องเก่ง พื้นฐานไม่ดีไม่ต้องสนใจมาเริ่มต้นนับหนึ่งกับพี่มนตรีใหม่ เราจะช่วยกันเราจะฝ่าฟันกันนะ จนกระทั่งประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะครับ พี่มนตรีก็ อ๋อลืมนึกได้มีอยู่อันหนึ่งในอังกฤษที่ ต่อจากอังกฤษหนึ่งเนี่ย คุณจำไว้เลยนะ มีเด็กคนนึงมาถามพี่มนตรี Have you ever been to เกาะ ช้าง yet ไม่ใช่คำหยาบนะครับมันเผอิญพอดีเลยมันมาคล้ายภาษาเรา Have you ever been to เกาะช้าง yet นะคุณเคยไปเกาะช้างไหม Ever been กับ Have you ever gone to เกาะ ช้าง เกาะช้าง Yet เด็กก็ถามว่า Have you ever been to เกาะช้าง yet? Have you ever gone to เกาะช้าง yet? มันต่างกันยังไงมันมีความหมายเหมือนกันยังไงใช้พูดเมื่อไหร่นะครับหลายคนสงสัยประโยคนี้และพี่มนตรีคิดว่าคุณก็เป็นคนคนหนึ่งที่สงสัยคำว่า เกาะช้างแยดนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมมีเวลาเดี๋ยวมาเจอพี่มนตรีเพื่อที่จะเฉลยให้นะครับเจอกันที่ A-CENTER นะครับและก็กราบขอบพระคุณมากๆช่วยบอกต่อพี่มนตรีด้วยว่าเรียนแบบสนุกสนานมันเฮฮาต้องมาที่พี่มนตรีแต่ไม่กล้าสอนอะไรทะลึ่งมากจริงหรือเปล่าเพราะซีดีนี้กำลังแจกเอาไปสู่สาธารณชนจริงไหม ก็ต้องค่อยๆค่อยๆนะครับก็ค่อยๆพยายามนะให้คุณมีความรู้สึกว่าเรียนภาษาอังกฤษไม่ได้ยากเหมือนที่คุณคิดนะครับพี่มนตรีมีเทคนิคนะครับและเราเจอกันนะครับที่รักขอบคุณมากจริงๆบอกต่อให้พี่ด้วยนะที่รักนะข้าพเจ้าบักคุณใครบอกต่อขอให้ได้เกรด A ในวิชาภาษาอังกฤษนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันนะครับอย่าลืมติดตามการติวฟรีของพี่มนตรีด้วยนะ วันที่เท่าไหร่1กรกฎาคม1กรกฎาคมนะครับ1กรกฎาคมนะครับเวลาเท่าไหร่นะอาจารย์บี้ 9:30 ถึง 11:30 นะครับที่ซอยรามคำแหง 41/1 มหาวิทยาลัยราม 1นะครับเมื่อคุณไปที่นั่นแล้วคุณจะได้รับอะไรบ้างจากพี่มนตรี 1. แนะนำว่าการสอบเตรียมตัวยังไง 2. แนะนำว่าวิชาอื่นๆจะอ่านยังไง 3. ทำยังไงใช้เวลาอ่านน้อยแต่ได้เกรดดีๆ 4. เตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่อาเซียนกันในวันข้างหน้าเรานอกจากจบรามแล้วระเปลเซียนเปลวเทียนก็ให้แสงรามคำแหงก็ให้ทางนะครับคุณกำลังมาถูกทางแล้วอย่าลืมมาที่พี่มนตรี A-CENTER นะครับวันนี้กราบขอบพระคุณมากขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็ขอให้นำความสำเร็จกลับไปสู่พ่อแม่ด้วยนะครับพี่มนตรีจะเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ